สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์นะคะ วันนี้ปุ้ยอยู่ที่โกดัง 3 รถเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถ นะคะอีกหนึ่งคันนะมานำเสนอนะคะสำหรับใครที่งบน้อยนะคะ อยากได้อยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะเป็น Toyota Vigo 2.5J นะคะเป็น Vigo Cab นะคะเป็นรถปี 2008 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาเสนอขายอยู่เพียงแค่ 259,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vigo Cab นะคะปี 2008 นะคะ เป็นตัวเตี้ยนะคะ คันนี้นะคะเป็นแคปธรรมดานะคะ ไม่สามารถเปิดแคปได้นะคะสำหรับใครที่มองหารถ กระบะราคาประมาณไม่เกิน 300,000 บาทแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Vigo Cab ปี 2008 นะคะ เครื่อง 2,500 ดีเซลนะคะสำหรับรายละเอียดคันนี้เป็นรถสีขาว นะคะ เป็นรถสีขาวนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถคันนี้ค่ะนะคะ สภาพนะคะพร้อมใช้งานมีเล่มพร้อมโอนนะคะสำหรับลูกค้าซื้อสดนะคะออปชั่นเต็มเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถสภาพพร้อมใช้งานนะคะคันนี้มาพร้อมแม็ก นะคะทั้ง4ล้อเลยนะคะแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ราคาสุดพิเศษเท่านั้นค่ะ 259,000 บาทเท่านั้นนะคะรีบติดต่อสนใจนะคะรีบติดต่อที่เบอร์ 0641462466 ค่ะปุ้ยเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะเบอร์ 0641462466 ค่ะนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ตรงนี้เป็นรถโกดังรถเข้าใหม่กันเลยนะคะ รายละเอียดรถสวยพร้อมใช้งานนะคะ เป็นรถมือสองพร้อมใช้เลยนะคะ รายละเอียดนะคะ มีเล่มมีเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะคะสำหรับวีโก้คันนี้ค่ะ เป็นรถปี 08 นะคะ ท่านใดที่สนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะนะคะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ท่านใดที่สนใจรีบติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะคันนี้มาพร้อมแม็กเลยนะคะคันนี้เฉพาะแม็กนะคะ ก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท นะคะ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาหาปุ้ยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0641462466 นะคะ จะได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับนะคะรายละเอียดของคันนี้นะคะ เครื่องเสียงทุกอย่างพร้อมใช้งานนะคะ มาอยู่ที่ 300,000 นะคะสำหรับคันนี้มาอยู่ที่ 300,000 คือรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพ นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะคันนี้จะเป็นตัวแคปนะคะ ก็คือยังไม่เป็น smart cab เนาะคันนี้จะเป็นแคปธรรมดา นะคะรายละเอียดภายในคือโอเค เครื่องสภาพเครื่องโอเคนะคะสำหรับคันนี้เครื่องเสียงนะคะจัดมาให้เต็มชุดนะคะพร้อมแม็กทั้ง4ล้อเลยนะคะกับราคาสุดพิเศษนะคะ 259,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรายละเอียดติดต่อสอบถามได้เลยนะคะเบอร์ติดต่อ 0641462466 นะคะปุ้ยเพชรยนต์นะคะคันนี้จะได้เป็นสีขาว นะคะเป็นสีขาวเลยนะคะสีขาวเดิมในเล่มนะคะไม่เคยมีการเปลี่ยน ไม่เคยมีการกลับสีรถนะคะได้สภาพสีขาวเดิมมาเลยนะคะ ได้เป็นเครื่อง 2005 นะคะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดสภาพพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ ถือว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรายละเอียดสภาพสวยๆแบบนี้เลย นะคะ วีโก้ปี 2008 นะคะเป็นตัวเตี้ยตัวแคป นะคะ 2.5 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะคันนี้นะคะค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ 5-6,000 บาทโดยประมาณนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ 5 ปี 4 ปีหรือ 5 ปีเท่านั้นนะคะปี 08 นะคะเป็นตัวแคป D4D นะคะเครื่องยนต์ 2,500 เครื่อง 2.5 ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะคะไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะคะในส่วนตรงนี้ลูกค้าสามารถ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะเฉพาะแม็กทั้ง4ล้อนะคะบอกได้เลยว่าสุดคุ้มมากๆสำหรับคันนี้ค่ะมาพร้อมเครื่องเสียงภายในจัดเต็มเลยนะคะสำหรับวีโก้ปี 2008 คันนี้ค่ะจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะราคาสุดพิเศษเท่านั้นค่ะ 259,000 บาทนะคะสนใจนะติดต่อสอบถามได้เลยค่ะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะสำหรับตอนนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพรถนะคะพร้อมใช้นะคะเดี๋ยวเราจะทำปรับสภาพแล้วก็ทำสปารถให้ นะคะในส่วนของรายละเอียดบอกได้เลยว่าสวยงามกริบแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยากได้ผ่อนสบายๆราคาไม่แรงนะคะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันค่ะติดต่อสอบถามได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-146-2466 ค่ะปุ้ยเพชรยนต์นะคะ สนใจเข้ามารีบมาดูได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับวีโก้คันนี้ค่ะราคา259 259,000 บาทเท่านั้นนะคะจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆแบบนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะอย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยค่ะนะคะมาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน นะคะก็จะมาอัปเดตรถสวยๆสภาพดีๆเข้าใหม่นะคะใคร กด Subscribe กดติดตามไว้นะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้ก็จะเตือนอัปเดตให้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ จะได้เห็นรถสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานกันเลยค่ะนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า